สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ อาอ้อยกำลังตำเครื่องอยู่พี่น้อง อันนี้เนื้อปลานิลนะคะดูเลยเครื่องตำมีขิง ขิงหอม แล้วก็เนื้อปลานิลนะคะ หอมหัวแดงค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆตำ อ้อยต้มหม้อเดือดๆแล้วตำให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อสิเราอาอ้อยก็สิเอาไปลงหม้อนะคะ เดี๋ยวให้อาอ้อยไตตำไตว่าซั่นตำ <laughs> บ่ผิดบ่ถูก ให้อาอ้อยตำจักหน่อยก็ได้จ้ะ บ่เผ็ดได้นี่ ถ้าเผ็ดนี่สีมันสีแดงๆนะคะ ให้ตำไปจักวางเงินเดี๋ยวเฮาลงหม้อนำกันจ้ะ หม้อเดือดแล้วพี่น้องวันนี้อาอ้อยจะเอาเครื่องลงนะคะ เครื่องที่เฮาตำไว้นะ พี่น้อง มันสิขุ่นเลย เพราะว่าปลามันก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าคุณยายกินเผ็ดบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวน้ำล้างครกก่อนนะคะ น้ำล้างครกก่อน เพราะว่าต้องเติมน้ำหลายเพราะมันจะขุ่นค่ะพี่น้อง แล้วอาอ้อยก็จะใส่ตีนไก่ด้วยนะคะขุดตีนไก่ ทาตีนไก่มัน ทาน้ำนี่เดือดอีกจักหน่อยก่อน ให้มันสุกๆก่อนแป๊บนึงค่ะพี่น้อง น้ำขนมจีนต้องหลายค่ะพี่น้อง ให้มันเดือดก่อน อาอ้อยเพิ่มน้ำแล้วก็คือจบ แล้วอาอ้อยก็จะตีนไก่ลงพี่น้อง น้ำมันจะขาว <laughs> เพราะว่าคุณยายบ่มักเผ็ดนะคะ แต่ว่าขุ่นนะคะ ขุ่น ตีนไก่นี่คือต้มเปื่อยแล้ว แล้วเราก็เอาเทลง แล้วก็จะเอาลูกชิ้นนะพี่น้อง ลูกชิ้นปลาบ่ผ่านะคะ ลูกใหญ่ๆใส่เลย หม้อมันเดือดกัน อาอ้อยซิมปรุงแล้วเด้อค่ะ แซ่บเด้อพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยก่อน เพราะว่าที่เฮาใส่เกลือนี่เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าเฮาต้องใส่ผัก ใส่ผัก ถ้ามันจืดไปมันสิบ่แซ่บนะ เพราะน้ำขนมจีนต้องใส่ผักใส่นั่นใส่นี่ รสชาติมันก็จะ มันต้องเข้มข้นขึ้นอีกนะคะ อันนี้ตีนไก่ เอาไว้ตักตีนไก่ใส่ค่ะ ตีนไก่ก็เพิ่งเอาแยกหม้อต้มต่างหากนะคะ ถ้านั่นตีนไก่มันสิบ่นัวค่ะพี่น้อง อาอ้อยจะต้มใส่รสดีต่างหาก ต้มไปเปื่อยๆ ให้หม้อมันเดือดๆ ขนมจีนตีนไก่นะคะ ตีนไก่ คนมากนะคะ ให้หม้อมันเดือดๆ ก่อน เดี๋ยวให้อาอ้อยต้มจักวางหนึ่งแล้วเฮาจะเอาลูกชิ้นลงค่ะพี่น้อง เตรียมถ้วยผักหมี่สี่ใบไว้ถ่าเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อาอ้อยเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักค่ะ เฮ็ดคำจักหน่อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดคำจักหน่อย เบิ่งดูถั่วงอกนะคะ เสร็จเรียบร้อย มากินนำกันเด้อจ้ะ